โห
อุกอาจไปเปล่า สีแดง
เดี๋ยว
สี เดี๋ยวนะ
อะไร
เออล่าสุดตอนนี้สีแดงอยู่ไหนอะ
อะไรเขียว
สีแดงเดินออกขึ้นมาข้างบนนะครับ ตรง ห้องห้องกลางกดปุ่มครับผม
อืม
ๆสีไหนบอก
เพิ่งเดินขึ้นไปไหมครับ
ใช่ครับผมเพิ่งจะเดินขึ้นไปครับผม
หัวแรง
เดินพอเดินพอเดินขึ้นมาก็มีคนกดกด report เลย
สีสีแดงว่าไงครับ สีแดง สีแดงยังไง
สีแดงผม
แดงอยู่
ผมผมว่าผมผมมี sense ครับผม
เซน
sense
เซนอีกแล้ว
sense ของผมบอกว่ามีคนอยู่ในอยู่ในท่อแล้วแบบโผล่ขึ้นมาแล้วฆ่าครับผม แล้วเขาก็แอบหนีไปครับ คาดว่าน่าจะเป็นสีขาวครับ การกระทำที่เอาอาจแบบนี้ครับผมผมโหวตสีขาวครับ เขาต้องแบบรอจังหวะแบบว่ารอจังหวะที่แบบมีคนปิดไฟอ่ะแล้วก็แบบกระโดดโผล่ขึ้นมาแล้วก็ฆ่าแล้วก็แบบแอบไปอยู่ข้างในต่อแน่เลยมีใคร
เอออาจ
อันนี้เราไม่มีความแค้นอะไรกันส่วนตัวใช่ไหม
ได้
ไม่ครับผม
อาจเป็นไปได้
ผมผมไม่มีความแค้นนะผม
ครับใกล้ใกล้จะจบแล้ว
สายตาคุณสีแดงนี่ผมเลวขนาดนั้นเลยครับ
คุณคุณเข้ามากระเซือกผมต่อหน้าประชาชนประมาณหกหมื่นสิบห้าล้านคนนะครับ
ที่สำคัญ
เอ้า
กูบินด้วย โอ้โห
เรื่อง
สีแดงเป็นครับ
เฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม
เมื่อกี้สีแดงมุดท่อต่อหน้าผมเลยอะครับ
ไม่
เมื่อกี้สีขาวกระโดดท่อครับ
ผมรกดปุ่มอยู่ครับผม อย่า
ที่สีขาวกระโดดท่อครับ ไหนนะไหนนะ
ผมเชื่อคุณผมเชื่อคุณ
สีดำอีกรอบเปล่าเอาไม่มีสีดำแล้วนี่หว่า
ไหนไหนสีดำไหนสีดำไหนสีดำ
ขาวหรือเปล่า แหมเรากลับสีอะไรนะ ขาวเป็นดำดำเป็นขาวเนี่ย
ถึงเราจะเปลี่ยนสีแต่เราก็ไม่เปลี่ยนใจนะเธอ เรายังรักเดียวใจเดียว
นี่
เรารักเมียเพื่อนเหมือนเดิม
โคตรเสี่ยว
รักรักแฟนเพื่อนอะเหรอ
โคตรเสี่ยว
รักเมียเพื่อนเหมือนเดิมทุกวันนี้จีบอยู่ยังไม่ติดสักทีเหนื่อยมากเลย
โคตรเสี่ยวบอกเลย
เอาแล้วสีน้ำตาลโดนเลย
อ้าวคุณสีด
เมื่อกี้ทุกคนอยู่
ถ้าไม่นับเรื่องหัวใจ
ทุกคนอยู่
ผมไม่ฆ่าใครหรอกครับเพราะว่าผมอยู่
เดี๋ยว
อยู่ในห้องแตะมืออยู่อะฮะ
คุณครับ
เออ
ผมแปะมืออยู่ด้านล่างครับผม
ผมผมผมแตะมือมีมีสีแดง
กับเหลืองอยู่ในห้องแตะมือผมวิ่งมาทีหลัง
สีชมพูกับสีฟ้ามามาทีหลังค่ะมาถึงก็เสร็จกันหมดแล้วแล้วสีสีชมพูก็เลยทำ quest ต่อเลยหนึ่งถึงสิบ
ทำไมมาทีหลังครับผม
แล้วเมื่อกี้ผม
ก็วิ่งไม่ทัน
ที่ผมวิ่งลงไปอ่ะผมผมลงไปเจอศพเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอศพตรงไหนขอขอเคลียร์ก่อน
อ่าเมื่อกี้ทุกคนอยู่อยู่ด้วยกันหมดเลยใช่ป่ะ
ไม่เราเราอะอยู่เราเห็นสีแดงกับสีไอ้นี่ก่อนสีแดงกับสีเหลืองก่อนที่แตะมือทั้งสองฝั่งถูกป่ะ
ใช่แล้วสีแดงแตะมือ
ใช่ใช่ใช่
ตอนที่วิ่งมาแล้วผมก็เลยทำ quest ต่อด้วย quest ไอ้นั่นอะ quest ตรงตรงกลางมันเลยแตะมือไอ้นับหนึ่งนับมัน
สีอะไรพูดอ่ะ
แล้วสีชมพู
สีขาวพูดจ้ะ
สีเขียวไปไหน
สีขาวอยู่ด้วยเหรอ สีชมพูอ่ะนับหนึ่งถึงสิบอยู่
ขาวอยู่
งั้นสีขาวต้องเห็นเรา
ขาวอยู่ขาวอยู่
ก็อยู่ตรงนั้นนะก็อยู่ด้วยกันนะสามสี่คนสี่คนได้มั้ย
สีชมพูกับสีฟ้าวิ่งมาจากห้องแอดมิน
เดินขึ้นไป
อ่า
ห้องคาเฟ่
แล้วก็เดินขึ้นไปห้องห้องที่เรากดปุ่มอ่ะเข้าทางนั้นเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะมาแก้ที่ทุกคนแก้กันแต่ด้วยความที่ว่าทุกคนเสร็จหมดแล้วสีชมพูก็เลยทำ quest ต่อหนึ่งถึงสิบ
เดินด้วยกันตลอดเลยครับสีสีชมพูกับสีฟ้าเนี่ย
ไม่ตลอดนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ตลอด
ไม่ตลอดใช่เพราะสีชมพูเขาแบบแวะบางทีก็แวะห้องเม็ดแล้วก็กระโดดมุดท่อเล่นอะไรเงี้ย
ใช่มันเป็นไปได้
ไม่เคยค่ะ
ไม่
ถึงแม้
ผมอยากรู้เขียวเขียวเขียวกับส้มอยู่ไหนอ่ะ
สีเขียวอยู่คนเดียวสีเขียวอยู่อยู่ล่างขวาไอ้ทำ quest ไอ้ที่มันกดกดปุ่มเหมือนรังผึ้งอ่ะที่มันมีสีขาวกับสีแดงอ่ะ
อ๋อเปิดไฟเหรอ
ล่างขวาเหรอ
ไม่มีนะไม่มีสีขาวกับสีแดงนะสีแดงอยู่
เดี๋ยว
สีเขียวอยู่คนเดียวสีเดียว
แดงกับขาวอยู่ด้วยกันนะโหล
แล้วสีส้มอ่ะ
ผมบอกว่าศพอ่ะ
อยู่หน้าห้องไฟฟ้า
ที่
ศพ
อ่ะอยู่หน้าห้องไหนนะ
หน้าห้องไฟฟ้า
หน้าห้องไฟเหรอ
ใช่
โอเค
ทีม
ชัดเจนเลยคือว่าเมื่อกี้ที่ผมวิ่งลงไปมันอยู่ตรงมันอยู่ตรงห้องห้องถัดจากขวาไอ้ซ้ายซ้ายไปมันเป็นห้องน้ำมันใช่ป่ะที่เติมน้ำมันน่ะ
อ๋อ storage นะครับ storage เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ storage ไอ้ไอ้ห้องที่มันวิ่งขึ้นไปเจอห้องกล้องอ่ะ
ห้องที่มันขึ้นขึ้นไปเจอห้องกล้อง
อ๋อ
ห้องห้องมันห้องมันไว้เติมเติมน้ำมันถังเติมน้ำมันถัง
low engine นะดิ
ผมเจอศพตรงนั้นอ่ะ
ใครที่วิ่งมาจากทางขวาบนอ่ะเอ้ยซ้ายบนปะ
ชั้นบน
ซวยกูเลย
มีชมพู
ไงงั้นวะแต่ตอนที่เรามาเรายังไม่เห็นนะ
อ่ะอ้าวสีเหลืองยังไงแก้ตัวไหม
นี่เขาอยู่ข้างบนแล้วเขาวิ่งมา ส่วนผมมาวิ่งลงข้างล่างไปเจอ
เออแล้ว
หึ สรุปเจอข้างบนเจอข้างล่าง
ผมเจอข้าง
เออ
มันไม่มี
ล่างข้างล่าง
ไหนศพอยู่หน้าห้องไฟ
เอ้า
เอ้า
ไม่ใช่เหรอ สรุปศพอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ใช่ศพมันอยู่ระหว่างห้องไฟไง
อะไรวะ
ผมแล้วระหว่างห้องไฟระหว่างห้องไฟอะเติมน้ำมันน่ะ มันเติมน้ำมันถังใหญ่อ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
เชื่อคุณเอ้า
เอ้า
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 แล้ว
อะไร
ใครโหวต
สีเหลืองตาย
เอ้า
จะบ้า
เอ้าผมไม่ได้โหวตนะเอ้า
เป็นงั้นน่ะเหรอ
ผมนะ
สีเหลืองก็กลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายใครโหวตวะนะ
อะไรกันครับเนี่ย
โห
อุกอาจไปเปล่า สีแดง
เดี๋ยว
สี เดี๋ยวนะ
อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยว
เออล่าสุดตอน
เขียว
เขียว
นี้สีแดงอยู่ไหนอะ
อะไรเขียวเขียว
สีแดงเดินออกขึ้นมาข้างบนนะครับตรง ห้องห้องกลางกดปุ่มครับผม
อืม
สีไหนบอก
เพิ่งเดินขึ้นไปไหมครับ
ใช่ครับผมเพิ่งจะเดินขึ้นไปครับผม
เพิ่ง
ตัวแรง
คือ
เดินพอเดินพอเดินขึ้นมาก็มีคนกดกด
เลย
report เลย
อ่าระบุหน่อยได้ไหมครับว่าอยู่ประมาณไหนหน้าหน้าหน้าข้างหน้าเลยไหมข้างหน้าแอดมินเออข้างหน้าคาเฟ่อะ
หลุดหลุดหลุดประตูออกมาแล้วครับ
พ้นประตูออกมานิดนึงไหมครับ
ใช่ใช่
อ่าสีชมพูนั่นแหละ
เอ้าสีชมพูรูดบัตรอยู่
มันต้อง
ก็เห็น
คือสีส้มเขาดาวน์โหลดไฟล์อยู่ตรงข้างหน้าแอดมินแล้วสีชมพูเหมือนต่อไฟไหมต่อไฟหรือดาวน์โหลด
ใช่ แล้วสีชมพูรูดบัตรอยู่
เฮ้ยแต่ประมาณห้าถึงหกวิผมเพิ่งวิ่งสวนไปเองนะวิ่งขึ้นมาข้างบนไม่เห็นเจอเลยนะศพ
ไม่ศพอยู่แอดมิน
สีชมพูรูดบัตรอยู่
ผมออกมาจากแอดมินผมยังไม่เจออะไรเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มัน น่าจะ
แล้วสี
ไม่
ไม่น่าจะเกินหก
ฟ้าอ่ะ
ไฟไฟ
วิ
อ่ะ
มันดับไม่ใช่เหรอไม่ออกมาแก้ไฟกันเหรอ
ใช่ใช่
อืมก็ใครแก้ไฟเอางี้ว่ะใครแก้ไฟดีกว่า
ไม่อะเราเรากำลังรูดบัตรจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
นี่เดิน
อ่ะ
ใครแก้
เดินออกมาขึ้นบนอ่ะแล้วก็วนกะว่าจะวนไปห้องไฟอีกรอบหนึ่ง
คือไม่แดงก็ชมพูอ่ะสักคนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วฟ้า
Double kill double kill แน่นอน
ฟ้าทำอะไรอยู่
คือตอนนั้นฟ้าดาวน์โหลดอยู่ ดาวน์โหลดมาตั้งแต่ห้องไฟละแล้วก็มาดาวน์โหลดตรงแอดมินต่อ
แล้วฟ้ามาทำอะไรตรงหัวมุมข้างล่างอ่ะ
อ๋อมุมไหนข้างหน้า
เอ้ยไม่ใช่สิข้าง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 ๆรูดบัตรอ่ะ ตอนแรกฟ้ามายืนอยู่ข้างๆรูดบัตรกับเรานี่
คือผมเดินอ้อมเว้ยดูเดินดูว่ามีอะไรไหมคือไฟมันดับไงผมมองไม่เห็นแล้วผมก็เดินไปตรงที่ผมดาวน์โหลดพอดีผมก็เจอศพสีส้ม
อืม
ทั้งๆที่สีชมพูยืนอยู่ทั้งๆที่ตัวเองบนและเห็นสีชมพูยืนอยู่นะนะ
คือไม่ ไม่คือคุณเดินมาคือคือคุณไม่ได้ยืนตั้งแต่แรกคือคุณเดินมาหลังจากที่สีส้มน่าจะตาย
ผมผมผม ผมเชื่อคุณครับผมสีสีเขียวอยู่ไหนครับ ฮัลโหลครับสีเขียวอยู่ไหนครับผม
สีสีแดงว่าไงครับสีแดงสีแดงยังไง
สีแดงผม
แจ้งอยู่
ผมผมว่าผมผมมีเซนส์ครับผม
เซนเซนอีกแล้ว
เซนเซนเซนส์ของผมบอกว่ามีคนอยู่ในอยู่ในท่อแล้วแบบโผล่ขึ้นมาแล้วฆ่าครับผมแล้วเขาก็แอบหนีไปครับคาดว่าน่าจะเป็นสีขาวครับการกระทำที่อุอาจแบบนี้ครับผมผมโหวตสีขาวครับ เขาต้องแบบรอจังหวะแบบ
ใจ
ไม่ใช่
ว่ารอจังหวะที่แบบมีคนปิดไฟอ่ะแล้วก็แบบกระโดดโผล่ขึ้นมาแล้วก็ฆ่าแล้วก็แบบแอบไปอยู่ข้างในต่อแน่เลยมีใคร
เออ
อัน
อยู่กับ
อาจเป็น
นี้เราไม่ได้มี
สีขาวไหม
ไปได้
ความแค้นอะไรกันส่วนตัวใช่ไหม
ไม่ครับผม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 ไม่มี
อาจเป็นไปได้
แป๊บนึง
นี่ใน
ความแค้นนะผม
ครับใกล้ใกล้จะจบแล้ว
สายตาคุณ
ที่
สายตาคุณสีแดงนี่ผมเลวขนาดนั้นเลยครับ
คุณคุณเข้ามากระเซือกผมต่อหน้าประชาชนประมาณหกหมื่นสิบห้าล้านคนนะครับ
ที่สำคัญ
เอา
กูบินด้วยโอ้โห
ทุกคนลองจับตาดูสีฟ้าดูนะ
เป็นผีงอนไม่ทำ quest ได้ไหมครับ
เฮ้ยช่วยกันทำดู
ทัน
อ่าศพสีเขียวอยู่
อ้าว
อัน weapon อะแล้วประตูมันปิดลัดหน้าผมพอดี ผมก็มากดปุ่มตรงโต๊ะเลย
ทำไมคุณไม่รอให้ประตูเปิดแล้วไปกดตรงศพดีๆครับผมจะรู้ได้ไงว่าศพอยู่ตรงตรงที่คุณพูด
คือคุณอาจจะไม่เชื่อผมหรอก อืม
อืมมีความเป็นไปได้
สีแดงมีความน่าสงสัยนะ
พูดแล้ว
มันสงสัยกันหมดอะตอนเนี้ย
<laughs> กันต้องสงสัยก็สงสัยสีชมพูเหมือนกัน
โอ้ย
เดี๋ยวคุณคุณบอกคุณเจอศพตรงไหนนะสีฟ้า
ตรง weapon ครับ แต่ประตูมันปิดลัดหน้าผม ผมเลยกด report ไม่ได้ ผมก็เลยมาตบปุ่มโต๊ะแทน
แล้วสีชมพูอยู่ไหนครับ
สีชมพูอยู่ล่างขวาค่ะ
ล่างขวา
กำลังเดินมาทำ quest ทิ้งขยะ
ผมมาอยู่ในห้องแอดมิน
อ่า
แล้วผมอ่ะก็ก็ดูดูไอ้นั่นห้องแอดมินอยู่
คือ ผมว่าไม่ใช่ละ คือตอนผมอยู่
ไม่ผมผมผมดู map ห้องแอดมินจริงๆนะ
ผมก็ดูก่อนที่ผมจะไป report ศพ คือผมดูแอดมินอะคือในแอดมินมันมีสองคน แต่ในห้องอะคือเหมือนผมไม่แน่ใจว่าผมเห็นคุณหรือเปล่า แต่เหมือนมีผมอยู่คนเดียวอะผมก็จะไปตบปุ่มแล้ว แต่ผมเดินดูต่อดีกว่า
ไม่ผมผมเดินมาผมยังไม่เห็นคุณเลยผมยังเดินมาแล้วก็ ไปกดดูแผนที่อยู่เลยคุณนะอยู่ตรงกลางแล้วคุณก็มากดปุ่ม
อ๋อคุณคุณเพิ่งมาเหรอ
แล้วผมก็เลยผมใช่ผมก็เลยถามคุณว่าทำไมทำไมคุณไม่เจอศพก่อนแล้วคุณค่อยไอ้นั่น
อ๋อ โอเค
ความเสี่ยงของคุณสองคนสูงมากเลยนะ
ใช่เลือกนัวเลยครับผม
อ่ะนัวเลยมา แล้วแต่เลยมา
มา
อ้าวเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวสุดชนะชนะเว้ยชนะเย้
<laughs>
เฮียเลย
มันต้องอย่างนั้นเอาต้องเอาสีชมพูออกไป
เฮียเลยจ้า
เยี่ยม
อะเหรอ
นายสิ
เฮียเลยจ้าเป็นไงล่ะฆาตกรชนะไปสิ
นายเอาเอ็มวีพีเลย
ขอขอโค้ดหน่อยครับ
เย่
นายเอา
เฮียเลยจ้า อีสีแดงกูว่าแล้ว อีเลว
ฮัลโหลครับขอโค้ดหน่อยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยวส่งให้ในเดี๋ยวส่งให้ในแชทเดี๋ยวส่งให้ในแชท
โคตรนัว
อีสีดำอีเลว ว่าแล้ว
พูดเลยพูดเลย
ขอพูดจากใจ
กูตายฟรีอีกเลย
กูตายฟรีได้ยังไง
แม่ง ว่าแล้วต้องเป็นสีแดง
กูอยู่ของกูดีๆกูตายฟรีซะเลย